มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
จะนั่งคนไหนครับ
พี่ลิศพี่ลิศ อ่านอ่าน
มาแล้ว
พี่ลิศ
สำลักสำลัก
โอ้ถ่ายเลย
ดีมากดี
พี่ลิศครับ พี่ลิศ
ได้แล้วนี่ได้จากรูป
พี่ลิศ
อายดมไหมไม่ได้ไม่ไม่เขาจะขยับ
อ้วน พี่ลิศ เออ อ้วน
ถ่ายได้
พี่ดูสปอนเซอร์ให้หน่อย
ลีนลีน
พี่ลิศครับ หล่อจังมองกล้องนี้หน่อย
สุดยอดนะ พี่ Ritz หล่อสุดเลย
ใช่สิ
ใช่สิ
ไป ไปไม่เอียงอยู่ เอียงอยู่ ไม่ไม่ เออพอแล้ว เอียงอยู่
โอ้ไม่ต้องรู้เรื่องถ่ายอย่างเดียวได้ไหม อะไรอะไรอะไร อะไรอ่ะ พี่โอ้ไม่สมควรนะพี่โอ้ อยากไล่ อยากไล่ไม่ใช่เสียงดังเลย ไปดี ไปดี
เงียบหน่อย
เลิกพูดเลิกพูด ตาว่า ตาว่า
ไม่ได้ยินอ่ะ
ลิน
พี่เป๊กมองกล้องนี้หน่อยค่ะพี่เป๊ก
ขอถ่ายทำต่อเลยนะคะ ขอถ่ายทำนะคะพี่เขาดาวนะคะ standby ค่ะ
เล่นแล้วแฟนคลับ
พร้อมนะคะ ห้า สี่สามสอง
ไทยครับเจน Ritz ครับ